สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศ ของการตั้งเวทีหมอลำคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับหมอลำ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ทำการแสดงอยู่บ้านรังแร้ง ตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับตอนนี้เพิ่นก็ เสื่อสาดนี่ก็มาเต็มแล้วครับพี่น้องครับโอ้ แสดงว่าหมู่บ้านนี่มักหมอลำแห้งครับพี่น้องครับ เบิ่งมักแห้งหรือบ่แห้งพี่น้องก็เบิ่งเสื่อสาดเด้อครับเด้อ ปกตินี่ ผมไปถ่ายที่หมอลำเพิ่นตั้งเวทีกันแต่เว้นๆประมาณ สี่ห้าโมงแลงแบบนี้นี่ ถ้าหมู่บ้านบ่มักหมอลำอีหลีนี่เสื่อสาดสิบ่หลายปานนี้นะครับพี่น้องครับนี่พี่น้องเบิ่งเสื่อสาดเอานะครับ นี่ครับเบิ่งเสื่อสาด โอ้ เสื่อสาดนี่เต็มแล้วครับพี่น้องครับด้านหน้าเวทีหมอลำ คณะซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับเล่นอยู่วัดบ้านรังแร้งเด้อครับ วัดบ้านรังแร้งตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับนี่ครับซานเล้าบันเทิงศิลป์ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับช่วงนี้ก็ประมาณ ห้าโมงนะครับพี่น้องครับห้าโมงแลงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่เพิ่นเพิ่นเขียนชื่อเขียนหยังไว้เรียบร้อยเบิดแล้วนะครับพี่น้องครับ เสื่อสาดนี่มาแบบเต็มๆเลยนะครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับหลายหรือบ่หลายพี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ เอาได้มองปูแล้วบ่ครับ
ยังค่ะ
นั่นเห็นบ่ได้เพิ่นหามองปูแล้วเห็นบ่นั่น
มาจากห้วยทับทัน
โอ้ มาตั้งห้วยทับทันเลยบ่ครับเนี่ย จากอำเภอห้วยทับทันมาถึงอำเภอ ที่บ้านรังแร้งอุทุมพรพิสัยนะครับพี่น้องครับแฟนคลับของซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ตั้งเวทีได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับพี่น้องครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับ วัดรังแร้งบ้านรังแร้งตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ อ่ะสิบห้าทุกท่านย่างเบิงเสือศาสตร์นะครับ นี่ครับ เบิงเสือศาสตร์ครับเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เวทีตั้งในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้เสื่อสาดหน้าเวทีนี่เต็มเบิดแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดด้วยครับมื้อแรกครับสิบห้ามีนาคม สองห้าหกแปดครับซานเล้าบันเทิงศิลป์เล่นอยู่บ้านรังแร้งตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษเด้อครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับ มือแลงบัตรจักบาทครับ มือแลง
อันนั้น
มือแลง
บัตรบัตรแข็งเพิ่นขายบัตรละร้อยค่ะ
บัตรละร้อยบ่หนึ่งร้อยบาทบ่ครับบัตร เอาลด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 
บัตรร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ คือว่าคันขายขายอ่าบัตรแข็งนี่หนึ่งร้อย
แม่นค่ะ
เอามาซื้ออยู่หน้างานนี่ร้อยยี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้นั่นแหละเด้อคุณผู้ชมครับ อ่าข้อมูลนะครับ บัตรบัตรร้อยยี่สิบบาทเนาะ
มาเบิ่งนำกันหลายๆคนค่ะ
โอ้ยหลายอยู่แล้วครับนี่เบื้องเอาเด้อในเสื้อสาดเนี่ยเต็มเบิดแล้วครับเนี่ย ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษพุ่นครับ เออว่าจังสันล่ะครับเออ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถ้าซื้อบัตรแข็งในร้อยเดียวนะครับเนาะ นั่นแหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ